นะคะมาดูพื้นดวงชาวราศีสิงห์กันค่ะ มาเป็นฟ่อนขอเลือก3ใบ1 2 3มาเป็นฟ่อนเลย อ่ะ สิ่งแรกพื้นดวงชาวราศีสิงห์คุณเป็นคนมีความเพียรในช่วงวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยขอให้คุณเพียรคิดเพียรเชื่อนะคุณมุ่งมั่นมากและ คุณจะได้รับการช่วยเหลือและจะได้รับคือถ้าเกิดคุณต้องขอความช่วยเหลืออย่าท้อขอไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้เองอย่าลดละ และอ้าย คุณจะรวยนี่มันเป็นราศีที่ดีที่สุดเลยนะเนี่ยนะ ทั้งมีใจ ทั้งมีใจทั้งมีทีมทั้งมีโชค บอกเลยว่าชาวราศีสิงห์ปังที่สุดเลยแต่ยังดูเพิ่งดูไปได้6ราศีราศีสิงห์ปังที่สุดเลยนะในเดือนนี้นะคะมาดูกันค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร พระพิฆเนศอยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์ โอ้โห beginning เป็นการเริ่มต้นคุณอยากทำอะไรนี่คุณเริ่มต้นเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากทำอะไรอย่าหนีนะช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ทำได้เลย drive นะขับเคลื่อน ให้สอดคล้องกันมากขับเคลื่อนไปในทางไหน element คือแบบ ในทางที่ต้องใช้สมองใช้สติปัญญาขับเคลื่อนด้วยปัญญาไม่ใช่แรงนะจ๊ะเป็นความเพียรความเพียรคือเพียรคิดเพียรทำเพียรสร้างเพียรทำให้สอดคล้องเพียรขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะไม่ใช่ว่าการที่ต้องลงมือทำหนัก อาจารย์บอกว่าทำงานอาจารย์บอกว่ามีความเพียรไม่ใช่คุณไปทำงานหนักนะให้คุณทำงานด้วยนี่เลยสมอง release ขจัดสิ่งที่คิดลบออกไป Archangel อยากบอกอะไรคนราศีสิงห์ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องข้ามผ่านนะคะแล้วก็ นะคะแล้วก็ นะคะแล้วก็อะไรกับคุณท่านอยากจะชี้แนะอะไรกับคุณ บอกว่า คุณจะ fulfillment แล้วก็ พักผ่อนนอนหลับนะช่วงเวลานอนหลับ คิดอะไรมากพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วถ้าเกิดคุณมีปัญหาอะไรคุณเหนื่อยคุณท้อคุณอาบน้ำนอน นะเหนื่อยท้ออาบน้ำนอนเหนื่อยท้ออาบน้ำนอน งีบถ้าอยู่ในบริษัทนอนไม่ได้เบรกงีบนะคะงีบแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาคุณจะค้นพบทางออกหลังจากที่คุณได้นอนอย่างเต็มที่ อย่ามัวแต่เล่นนะคะ ช่วงนี้ฉันนอนฉันร่ำรวยฉันพักผ่อนฉันร่ำรวย มาดูบทสวดของชาวราศีสิงห์กันนะคะบทสวดของชาวราศีสิงห์ แต่แด อุ้ย คาถาบูชาพระพรหมและคาถามหาอำนาจของหลวงพ่อปานจะทำให้ชาวราศีสิงห์มีช่วงเวลาที่ดีนะคะความรักของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรความรักของคนโสดนะคะ ของคนโสดอาจจะต้องอกหักคุณอาจจะต้องแบบ อ่ะถึงเวลาที่คุณจะต้องพลิกแพลง ไปนะคะ movement ไปส่วนคนที่รักมีคู่รักอยู่แล้วนะอาจจะต้องช่วงนี้อาจจะต้องแบบ จะได้พบกับความจริง ที่มันทำร้ายคุณนะคะแต่เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเติบโต เลือก ฟังเสียงหัวใจ อย่าไปฟังที่เขาพูด ฟังเสียงหัวใจ